สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะ ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณ เปิดเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยดีกว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ พลังงานหลักของคุณนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะ ความรักครั้งนี้ มีการดูแลความสัมพันธ์ เริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับมันสะสมขึ้นเรื่อยๆนะ ความรู้สึก ความรู้สึกดีๆนะคะ ก็เริ่มบ่มเพาะขึ้นมาเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้ด้วย เพราะคุณไพ่แปดถ้วยอะทุกคน ไพ่แปดถ้วยเนี่ยเป็น เป็นไพ่ที่อยู่ห่างไกลกัน แล้วแบบเหมือนกับว่าจำใจต้องห่างนะคะ อาจจะด้วยภารกิจหน้าที่หรือว่าที่อยู่อาศัยนะ ที่มันห่างไกลกันเนาะ ก็ทำให้เรารู้สึกคิดถึงหรือว่าน้อยใจต่อโชคชะตาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวบอกก่อน <laughs> ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีธนูจะอยู่ในราศีเมษหมดเลย เออ จะอยู่ในชาวธาตุไฟหมดเลย ขออภัยค่ะ คุณเหมือนกับว่าคุณกำลังทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณและคนรักของคุณคู่ของคุณมีความรักให้กันเนาะ สิบไม้นะคะ สิบไม้ก็คือเหมือนเป็นการที่ต่างคนต่างก็ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ แล้วก็จริงจังทั้งคู่นะ พลังงานที่นกเห็นจากหน้าไพ่ เพราะว่าต่อให้พลังงานข้างเคียงเป็นแปดถ้วยเนี่ย นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าไพ่สรุปเป็นสิบเหรียญไง คุณและเขาเนี่ยมีความตั้งใจในความสัมพันธ์นี้มากๆเนาะ ต่อให้อยู่ห่างไกลกันก็คอยสอดส่องนะคะ เอ่อ ยังให้ความสนใจซึ่งกันและกันอยู่ แล้วตัวคุณเองก็มีความรักที่มั่นคงให้กับคนคนนี้ เหมือนมันมีการปักหลักเกิดขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่ โอ๊ย ขออภัยค่ะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบเนาะ หนึ่งดาบก็คือเนี่ย เห็นไหมคะ ชัดเจนในความรู้สึกแล้วแหละว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต ขึ้นไพ่สิบเหรียญเนาะ อ่า ความรักเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ จะนำไปสู่ความชัดเจนในอนาคต การมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ ขึ้นไพ่ The Hierophant ค่ะ คุณอาจจะแต่งแตกต่างกันได้ด้วยศาสนาเชื้อชาติ วัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ อืม ประมาณนี้มีพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ แต่ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอนะ เป็นความรักที่ไม่ได้เร็วนัก แล้วก็เป็นความรักรูปแบบใหม่สำหรับคุณก็ได้นะ ที่คุณไม่เคยเจอความรักแบบนี้ อาจจะไกลกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่เด็กกว่าอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะคะ มีอะไรบ้าง ของคนโสดชาวธาตุไฟจะมีคลิปแยกออกไปอีกนะคะ เดี๋ยวนกจะทำภายหลังนะ แต่คุณจะดูคลิปนี้ด้วยก็ได้ ได้หมดเลยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณค่ะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ หรือคนที่มีสีผิวที่แตกต่างกัน เป็นนักเดินทางนะคะ เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับงานช่าง เป็นวิศวกรได้ด้วยนะ คนที่ชอบความเร็ว หรือเป็นคนที่รักสุขภาพนั่นเองนะ Justice ค่ะ ห้าถ้วย King of Swords The Star เนาะ คนคนนี้ ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่เขาอาจจะทำให้คุณเชื่อมั่นในในตัวเขา แล้วก็ทำให้คุณกลับมาศรัทธาในความรักครั้งนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความชัดเจน ความจริงจังจากเขานะคะ ความหนักแน่นมั่นคงที่คุณรับรู้ได้รู้สึกได้จากเขาเนี่ยทำให้คุณศรัทธาในความรักครั้งนี้ ขึ้นไพ่ The Star นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียง หรือคนที่มีความโดดเด่นก็ได้ มีพลังงานของชาวราศีตุล ราศีกุมนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้ ความรักครั้งนี้จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไพ่ Justice นะ แล้วก็ไพ่ The Chariot คนคนนี้ดูเขามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆ อาจจะหมายถึงการเดินทางมาพบมาเจอกับคุณก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางเลยแหละนะ King of Swords คนคนนี้ เขากำลังเรียนรู้คุณอยู่เนาะ อ่า ขึ้นไพ่ King of Swords เนี่ย คือเขาตั้งใจแล้วแหละนะ เขาจะเรียนรู้คุณ เขาสนใจคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนคุณเป็นหนังสือที่เขาอยากจะอ่านน่ะนะคะ อืม มาดูกันต่อนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ คู่ของคุณ ความรู้สึกของเขาค่ะ บางท่านบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ บัญชีหรือว่าเป็นราชการก็ได้ เจ้าของธุรกิจ มีอำนาจในการสั่งการนะคะ เป็น ผู้รักษาความยุติธรรมก็ได้ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขึ้นไพ่หกเหรียญค่ะ สิบดาบ โอ้ สองถ้วย โอ้ สิบถ้วย The Tower โอ้ ขึ้นไพ่สิบดาบ ขอดูสิบดาบคืออะไรนะ ขยายให้ชัดเจนหน่อย โอเค เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้เหมือนเขาเข้าอกเข้าใจคุณนะ ว่าคุณเคยผ่านอะไรในชีวิตมาหนักๆเลย ต่อให้คุณจะเล่าเรื่องราวของคุณหรือไม่ก็ตามนะ เหมือนเขารู้สึกได้ว่าคุณเจออะไรมามากมาย แล้วคุณก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอะ มีความแบบปกป้องดูแลผู้อื่นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ขึ้น Queen of Swords เนี่ยนะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ตัวคุณหรือเขานะ อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะคะ เพราะบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่ได้เป็นม่าย ไม่เคยผ่านการแต่งงาน คือนกแค่บอกว่าอาจจะนะ ก็คือมันมีทั้งคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไง นกก็เลยอ่านแบบนี้นะคะ ก็นะ หวังว่าจะเข้าใจนะ โอเค ไม่โกรธกันนะคะ ขึ้นไพ่หกเหรียญค่ะ คนคนนี้เขาเหมือนเขาสนใจคุณมาก ต่อให้เขามีคนเข้ามาให้เขาเลือกหรือว่ามาสนใจเขาเนี่ย เขาก็สนใจคุณมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือเขาเขาชอบคุณถูกใจคุณรักคุณอะนะ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ จริงจังอยากชัดเจนนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็รู้ดีว่าคุณน่าจะชอบอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ไม่คลุมเครือ แล้วคุณก็พร้อมที่จะชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ ขึ้นไพ่ The Tower ขอขยาย The Tower นะคะ The Moon ชาวราศีมีน ลัคนามีน ขึ้นไพ่ The World นะคะ The World ก็คือต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนไกลในต่างแดน คนไทยในต่างแดนค่ะ <laughs> พูดผิดนะ ประมาณนั้น เออ เขามอง เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจชีวิตแล้ว อืม คุณเปิดใจยากนะ เขารู้สึกอย่างนั้น ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เขาอยากชนะใจคุณนะคะ อยากจะพิชิตใจคุณ แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาทำได้ด้วย ต่อให้คุณมีคนเข้ามาหรือเขามีคู่แข่งทางความสัมพันธ์เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาปรารถนาที่จะได้ครอบครองหัวใจคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้นี่คือความรู้สึกของเขา มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คน คนที่คุณนึกถึงคู่ของคุณเนี่ย อ่า ขึ้นไพ่แปดไม้ค่ะ เจ็ดถ้วย คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ King of Swords ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ King of Swords พลังงานชาวธาตุลมเยอะนะ คลิปนี้ ธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจริงจังนะ เขาชัดเจน แล้วก็เขาชัดเจนแล้วว่า เนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้าหาเขา มากมาย แต่เขาชัดเจนแล้วว่าเขาเลือกคุณ อ่า เราก็มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ แต่ว่า คนคนนี้คือนกบอกให้รู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากๆ เหมือนเขารู้แล้วว่าเขาเลือกคุณนะคะ ใจของเขาเขารักคุณ แล้วก็เหมือนกับ ถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะ เจ็ดถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ การคุยกันผ่านโลกออนไลน์ แล้วมันยังจับต้องไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดู ล่องลอยอยู่ แต่เขาจะทำให้เป็นรูปธรรมให้ได้นะคะ ให้เป็นจริงให้ได้นะ ขึ้นเด็กดาบนะคะ ธาตุลมมาอีกแล้ว เมถุนตุลกุม ก็คือคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ เขาคาดหวังค่ะ คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนกมองว่าคนคนนี้จะทำให้ ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้น เขาจริงจังนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเด็กนะ เขาดูแบบ เขาไม่อะไรหรือเปล่า แต่จริงๆเขาจริงจังนะคะ แล้วคุณจะได้เห็น ความชัดเจนของเขาขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันค่ะว่า ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชาวธาตุไฟนะคะ มีอะไรบ้าง The Hangman อุ้ย The Hangman กับ Justice ขึ้นมาเหมือนกันเลยอะ นกจำได้เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย Hangman ขึ้นมาตรงนี้นะคะ นกว่าความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอนะ มันไม่ได้เร็วนักนะคะ แต่ก็เป็นการ เป็น เป็นการรอที่ชัดเจนแล้วว่าเนี่ยฉันเลือกคนคนนี้นะคะ คนคนนี้มี มีผลต่อใจฉันมาก ฉันเลือกคนคนนี้ ฉันรักคนคนนี้อะไรประมาณนี้ ฉันจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ ขอดู The Hangman หน่อยค่ะ อาจจะเป็นสถานการณ์นะคะ ที่ต้องรอหรือว่าความพร้อมอะไรบางอย่างก็ได้นะ นี่เก้าเหรียญนะคะ นกมองว่าเขาอาจจะ อยากทำให้ชีวิตของเขามีความพร้อมแล้วก็ ความมั่นคงหรือว่าอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุดนะคะ บาง บางทีก็อาจจะต้องรอนะ The Lover ค่ะ The Lover คือ เขารักคุณนะคะแล้วก็ เขาอาจจะคิดว่าถ้าใช่มันก็ใช่ด้วยนะถ้าคุณเป็นคู่ของเขานะ แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะนานแค่ไหนเหมือนคุณและเขามีโอกาสได้ลงเอยกันสูงมากเพราะพลังพลังงานของ เนี่ย The Lover ขึ้นมาไพ่คู่รักอะไพ่ของความรักความตกหลุมรัก แรงดึงดูดนะคะ passion แล้วก็ สิบเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่สรุปนะนะคะ Justice เนาะความชัดเจนหนึ่งไม้สิ่งที่ สิ่งที่เขาจะทำนะคะขึ้นไพ่ The Sun สองเหรียญหนึ่งไม้นะคะก็ การประคับประคองนะคะสองเหรียญ สี่เหรียญนะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน อาจจะมีอะไรให้ต้องปรับตัวแต่ก็เป็นการปรับตัวแล้วก็ ลื่นไหลนะคะไปต่อได้แล้วก็คุณก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในความสัมพันธ์นี้นะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แล้วรู้สึกว่า ทั้งคู่อาจจะรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีๆทั้งคู่แล้วก็ไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะทีนี้นกแอบเห็นเนาะสำหรับพลังงานของคนที่มีคนเก่านะชาวธาตุไฟมีความเป็นไปได้นะ ที่มีคนอยากจะกลับเข้ามา ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการกลับเข้ามาที่ เขาอยากจะชัดเจนอยากจะจริงจังกับคุณและอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้เขาไม่เคย ลืมคุณออกจากใจได้เลยไม่เคยมีใครที่จะ เข้ามาแทนที่คุณได้เลยในใจเขายังมีคุณเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนเขาจะมาทวงความสัมพันธ์นี้คืนนะคะเขาอยากได้คุณกลับเข้าไปใน ในชีวิตเขาอะนะ พลังงานนะคะขึ้นมาเป็น พลังงานของเนื้อคู่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะกลับมาต้องเป็นเนื้อคู่ของคุณเท่านั้นนะคนที่ยังมีความรู้สึกถึงกันขึ้น The Lover นะคะก็เป็นความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่ไม่ใช่แบบอารมณ์แบบเกลียดชัง <laughs> จะกลับมาได้ไงใช่ไหมคือต่างคนต่างยังรักแล้วก็หลงใหลซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ อยู่ อยู่แบบเนี้ยเก้าเหรียญอะอยู่แบบว่า อยู่รอคนคนนี้ อยู่แบบโสดนะคะโสดแบบมีความสุขรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้จะกลับมาอะไรประมาณนี้คือคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาสูงมากเลยนะคนเก่า ในกรณีที่เป็นเนื้อคู่นะคะเนาะก็มีความเป็นไปได้ว่าคนเก่าอาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็อย่างที่บอกว่าเป็นพลังงานนี้เลยนะ คุณและเขาเนี่ย ไม่ ไม่ปล่อยความรักครั้งนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ เหนียวแน่นหนึบนะ <laughs> คือแบบว่าหวงแหนมากๆ เอ่อ หลงไหลซึ่งกันและกันมากๆนะคะ มีความถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าตกหลุมรักเนาะ ต่อให้ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอนะคะ อยู่ห่างไกลกันแตกต่างกัน เป็นความรักรูปแบบใหม่ อย่างไรก็ตามนกมองว่าคุณและเขายังมีความพยายามที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้ความรักครั้งนี้สำเร็จให้ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นจริงด้วยนะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณ ขึ้นไพ่เดทนะคะ คุณหมอคุณเอ่อเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ เป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะ เป็นไม้หรือว่า เอ่อคนที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิง อยู่ในสถานที่พยาบาลนะคะ การอยากเริ่มต้นใหม่ในความรักก็ได้นะ ห้าดาบ คุณหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะมีความรักแล้ว แต่คนคนนี้อาจจะทำให้คุณอยากที่จะรักอีกครั้งนะคะ หนึ่งเหรียญโอกาสที่ดีทางความรักของคุณกำลังมาแล้ว คือถ้าเป็นพลังงานของคุณน่ะ แน่นอนเนาะ เพราะว่าไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณ อยากจะแนะนำคุณใช่ไหม ก็คือเนี่ยคุณอาจจะถอดใจในเรื่องของความรักไปละ บางคนโสดมานานนะคะ ไม่ได้คิดที่จะมีความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนคนนี้จะมาเป็นความรักที่ดีเนี่ย ขึ้นหนึ่งเหรียญนะ เป็นความรักที่แบบว่าที่ใช่สำหรับคุณน่ะ คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าจะเจอนะ แต่คนคนนี้จะเข้ามานะคะ เขาเปรียบเสมือนเป็น ของขวัญเป็นรางวัลแห่งความรักให้กับคุณเลยแหละนะ คุณอาจจะเจอกันผ่าน งานสังคมนะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้นะ งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ มีความเป็นไปได้เจอกันผ่านเพื่อนได้นะ สามถ้วย สื่อออนไลน์ได้ค่ะ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟเนาะ ก็ขอให้คุณสุขสมหวังนะคะ แล้วก็เจอกับความรักที่ดีที่คู่ควรกับหัวใจของคุณ แล้วก็พลังงานนี้ถ้าเกิดว่าดีสำหรับคุณก็ขอให้คุณคอมเมนต์ กลับไปนะคะ ขอให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็ววันค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แล้วก็เป็นพลังงานของเราโดยตรงเนี่ย สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ แล้วก็เช่นกันนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ หินมงคลแบบนี้นะ หินที่ไปเสริมดวงนะคะ ในเรื่องของความรักก็แอดไลน์มาได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ